นี่ไงนมนมเนี่ยนมนมเนี่ย เพลินเชียวนะมึงเนี่ย ไอ้มึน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 
ถึงอะไรลองตะโลกโลกโลกกด มันได้ยินหรือเปล่าเหรอ
อะไรล่ะ
จะลงละจะลง
ถ้าลงมันกระโดดไปแล้ว
เดี๋ยวทำท่าจะลงเนี่ย
อืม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 อ่ะชูเข้าไปอ่ะ อืมอ่ะ อืม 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 ไม้มันคันเลยเหรอ อืม อืมจิกนั่นนมปูนะไป เออจิกนมปูนั่น น่ะนมอ่ะ ทีเนี้ยเนี้ยเนี้ย เนี้ยแม่บอกเนี้ยเนี้ยเนี้ย เถียงเหรอเถียงเหรอเดี๋ยวนี้เถียงเหรอ
สามวันเข้าสี่วันเลยไม่ขี้อีก
ฮะ กินมะละกอไปแล้วเดี๋ยวก็ขี้
วันนี้ไอ้คน อะไรว่า เปิดมันชื่ออะไรลืมใช่แล้วเนี่ย เปิด เครื่องโฆษณาเครื่องอะไรประกาศมาอันอยู่ ว่าไงผู้หญิงคนนั้นมันมาก็มันยังไงไม่รู้ มันนอน มันนอนแล้วมันนั่งที่เสื่อนะ บอกเดี๋ยวขอโทษทีเถอะขอ พูดเขายุ่งเลยเลือดมันไหลออกนองเสื่อเลยว่างั้นนะ แล้วก็บอกไปเลยมันไป บอกเขาบอกไปเลย โดนอะไรเลือดนึงไหลออกนองเลย ฮะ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 
นาฬิกาจิกได้ที่ไหนล่ะ
ฮะ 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 แล้วไอ้เครื่องไอ้อีนั่นเอาไปใส่ ฐานทักทียัง
ใส่แล้วมันก็ดับเดี๋ยวต้องหาไปที่นู่น อะไร
อยากจะซื้อไอ้ตัวนั้นใหม่ก็อืม โทรศัพท์ใหม่อะไรนะ มันพันกว่าบาทวัน เครื่องใหญ่ที่
แท็บเล็ตก็พี่การมันซื้อมามันไม่ดีนั่นไง
มันเป็นไงอ่ะ
มันก็เปิดแล้วมันไม่